คลิปนี้ลุงผอ.จะพาพวกเราเดินรอบบ้านทั้งหน้าบ้านหลังบ้านลุงผอ.พาไปดูรี ว่า บ้านลุงผอ.นี่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะ ทั้งขึ้นเองทั้งปลูก ทั้งขึ้นตามธรรมชาติ นะครับ บริเวณรอบบ้านและก็บริเวณสวนป่ากินได้ ว่ามีมะอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าดูแล้วนี่รวบรวมแล้วนี่ ผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะนี่พืชผักนี่ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะนี่ มันมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรอันนี้ก็คือมะม่วง นะครับ มะม่วงหรือหมากม่วงนะครับมะหรือหมากบางครั้งก็เรียกหมากไปด้วยนะครับ มะม่วงหรือหมากม่วงนะครับ ซึ่งตอนนี้ ไม่ได้ขึ้นเองนะครับลุงผอ.ดำเนินการมาปลูกไว้นะครับ ดำเนินการมาปลูกไว้ มะม่วง ครับ ซึ่ง มะม่วงนี่ ก็ดูลักษณะใบอะไรการออกดอกก็ออกตรงนี้นะครับออกปลายยอดครับออกปลายยอด ครับอันนี้เป็นมะม่วง5สายพันธุ์นะ สังเกตดูว่าใบมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ใบจะไม่เหมือนกัน อันนี้นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่งนะครับใบเรียวๆเล็กๆโชคอนันต์ ครับก็เป็นมะไฟนะครับมะไฟ ดูนะครับ อันนี้เป็นมะไฟที่ เสียบยอดนะครับป้าพอได้เอามาปลูกเหมือนกันไม่ได้ขึ้นเองนะครับแต่ในป่ามันขึ้นเอง แต่ก็ไม่เป็นลูกสักทีนึงนะครับ เป็นมะไฟธรรมดานะมะไฟธรรมดาบ้านหลวงพ่อมีอยู่2ชนิดคือมะไฟธรรมดากับมะไฟกา มะไฟกานี่จะลูกสีแดง เวลาสุก นะครับ นี่ มะไฟถ้าออกลูกนะครับออกลูกออกผลเนี่ย มันจะเป็นช่อแล้วก็ออกตามลำต้นแบบนี้นะครับตามลำต้นแบบนี้ นะครับ ตามลำต้นแบบนี้ นี่เป็นมะไฟที่ป้าพอนำมาปลูกไว้ ก็ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วยังไม่ออก นะครับยังไม่ออกมะไฟ นะครับ อันนี้คือมะไฟอีกต้นหนึ่งนะครับมะไฟอีกต้นหนึ่งเป็นมะไฟกา นะครับมะไฟกาเดี๋ยวลุงผอ.ให้พวกเราดูแต่นี่เป็นต้นเสียบยอดที่ลุงผอ.ซื้อมาแล้วก็ปลูกไว้ใต้ไผ่มันก็เลยไม่เจริญเท่าไหร่ นะครับ มะไฟกาก็คือ เหมือนกับมะไฟทุกประการแหละออกลูกอะไรนะครับออกตามพวกนี้นะครับตามกิ่งตาม แต่ว่าผลของมันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าอยู่ในป่านี่บางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็อมเปรี้ยวอมหวานลูก กินเหมือนมะไฟ นะครับกินเหมือนมะไฟแต่ลูกจะออกสีแดง นะครับเขาเรียกว่ามะไฟกาหรือมะไฟแดงอันนี้ก็คือ มะเหมี่ยวนะครับเป็นชมพู่ชนิดหนึ่ง ในสวนป่าที่เอาปลูกไว้สวนป่ากินได้นะ หลังเจดีย์เป็นลูกแล้วนะครับ มีหลายหลายชนิดเหมือนกันมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งอมเปรี้ยวอมหวาน นะครับลูกก็ตั้งแต่ลูกเล็กหรือลูกโตเสียดายว่าตอนนี้ยังไม่ออกลูกให้เห็น นี่ก็คือ ชมพู่สาเหรกหรือมะเหมี่ยว นะครับ บางคนก็เรียกสาเหรก นะครับบางคนก็เรียกว่าชมพู่มะเหมี่ยว นะครับ นี่ก็อยู่ข้าง ระหว่างบ้านอากับบ้านลุงพอโรงรถลุงพอนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวหรือสาเหรกนะครับ ก็ให้พวกเราได้ดูกันการออกลูกก็ออกตามกิ่งนะครับออกตามกิ่งตามต้น นะครับ ตามกิ่งตามต้น นะครับ นี่ก็คือ ชมพู่นะครับ ชมพู่ สาเหรกหรือมะเหมี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ก็คือทิ้งลุงปอ ทิ้งเมล็ดเป็นต้นใหญ่นะครับ ป้าพอยุพินซื้อมาจากไหนไม่รู้ ก็เอาเมล็ดทิ้งไว้มันก็ขึ้นนะครับขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดได้สบายมากโตเร็ว ที่ในสวนป่าตอนนี้มันมีต้นไม้ขึ้นหลายชนิดในสวนป่ากินได้ มันเป็นแล้วนะครับมะยมก็เป็นไม้มงคลเหมือนกัน
เป็นลูกแล้ว นะครับ
ส่วนมากก็จะปลูก แต่หลังบ้านนะครับป้องกันปูดปีปีศาจ อันนี้ก็เป็นมะยมบ้านอาอมนะจากอาวุธเรืองใจน้องชายคนสุดท้องของหลวงพ่อเองนะน้องชายคนที่6นะครับ มะยม นะครับ มะยมเนี่ย ต้นนี้ก็ต้นเล็กจริงๆแล้ว ต้นใหญ่ก็มีออกลูกแต่ว่า เราจะได้อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อไม่ต้องซูมอยู่อีก นะครับ มะยมเนี่ยจะออกตามกิ่งตามต้นนะครับตามกิ่งตามต้นเวลาออกดอกก็ผล ผลสีเหลือง ครับ อันนี้มะยมนี้ก็โดนบัน ยอดนะครับโดนบันยอด ก็เลย เหลือเป็นต้นต่ำๆนะครับเป็นต้นต่ำๆ มะยม บางครั้งเนี่ยยอดนะครับ ยอดหรือว่าใบไม่แก่เนี่ยเอากินกับส้มตำก็ได้เห็นตอนแม่หรือย่าอิ้วยังมีชีวิตอยู่
ไอเดินนายก
นะครับ เด็กกวนละ บ่าวเอส ลูกคนโตของอาโอม ต่อไปก็จะเป็นพระเอกใน YouTube ช่องของลุงผอ เดี๋ยวให้มันพูดรู้เรื่องกัน
ทำ YouTube ได้ไหม
ให้รู้เรื่องกว่านี้สักหน่อย
พ่อลุงทำ YouTube เป็นไหม
นะครับ อันนี้ก็คือมะยมนะครับนิยมปลูกไว้หลังบ้านมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงได้ไหม
ซึ่ง อยู่ปลูกไว้ชิดกับโคนทุเรียนของบ้านอาโอมนะครับจากรุษเรืองชัย จากอาวุธเรืองชัย อันนี้เป็นลูกแล้วนะครับ ก็ลูกไม่ได้เล็กนะแต่รสเปรี้ยวนะครับรสเปรี้ยวต้องถ้าจะให้ดีก็คือจิ้มพริกเกลือหรือว่าเชื่อม แต่ที่บ้านลุงผอเป็นพันธุ์ดีนะครับก็บอกว่าเป็นรสอมเปรี้ยวอมหวาน อันนี้คือ มะม่วงหาวมะนาวนะครับ ซึ่ง ก็เป็นลูกอยู่นะครับลูกก็ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งนิดนึง นี่ก็คือมะยงชิดเป็นลูกมา 3-4 ปีแล้วนะครับ 3-4 ปีแล้ว ลูกขนาด เล็กกว่าไข่งานนิดหนึ่งของแท้นะครับ มะยงชิดนะครับมะยงชิดตระกูลเดียวกับมะปราง นะครับ มะยงชิดนี่เวลาออกลูกเนี่ย ก็จะออก แถวปลายยอดนะครับออกดอกปลายยอด ออกดอกปลายยอด ครับ มาดูกันว่า แถวบ้านลุงผอนี่จะมีกี่มะนะครับนี่คือ มะยงชิดนะครับ ดูลักษณะใบ นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นมะเหมือนกันใช้ใส่แกงนะครับหรือว่าใช้ผิว ทำยาสมุนไพรรักษาโรค นะครับมะกรูดนะครับ มะกรูด มีหลายต้นต้นใหญ่ก็มี หลวงพ่อพามาดูต้นเล็กของอาโอมแล้วกันบ้านอา น้องคนที่ห้าของหลวงพ่อก็มีบ้านหลวงพ่อเองก็มี นะครับดูผีเสื้อนะครับสมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์จริงๆผีเสื้อมา นี่คือใบมะกรูดที่เอามาใส่ขัดใส่แกงใส่ ทำอาหารนะครับมะกรูด ผิวมะกรูดก็ใช้สระผมใช้ทำสมุนไพรต่างๆนะครับเป็นพืชโบราณเหมือนกันนะ มะกรูดนะครับ นี่ก็คือมะกรูดตระกูลมะ วันนี้หลวงพ่อจะพาพวกเราไปดูว่าตระกูลมะรอบบ้านหลวงพ่อนี่มีอะไรบ้าง นะครับ อ้าวอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันก็คือมะนาว นะครับบางช่วงก็ราคาแพงมากนะครับบางช่วงก็ไม่มีราคา นะครับมะนาว นะมีหลายต้นทั้งบ้านทุกบ้านแหละของน้องชายพ่อลุง น้องชายลุงผอนะครับ ในการออกลูกออกผลของมะนาวนะครับทุกคนก็ หลายคน ส่วนใหญ่จะรู้จักกับมะนาวเพราะว่าเป็นพืชประจำครัว นะครับขาดจะไม่ได้ทำน้ำพริกใส่แกง ทำน้ำปลา หวานอะไร ใส่แกง นี่ก็ออกลูกอยู่นะครับออกลูกอยู่ บางช่วงถ้าเป็นมะนาวหน้าแล้งนี่จะแพงมากนะครับมะนาวก็มีหลายสายพันธุ์มีทั้งมะนาวแป้นมะนาวธรรมดาต้นนี้ก็คือมะนาวธรรมดา ที่บ้านลุงผอก็เป็นมะนาวแป้น นะครับ นี่มะอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ก็คือมะนาว นะครับมะนาวใช้ทำอาหารนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เป็นยาสมุนไพรมีคุณสมบัติทำเป็นสมุนไพรได้ นะครับรักษาโรคต่างๆมะนาวนะครับถึงแม้ว่ากินไม่ได้นะครับแต่ว่า ดอกก็เป็นไม้มงคล มะลิ นะครับ ดอกมะลินะครับมะเหมือนกัน นะครับมะลิการออกดอก ก็ออก ที่ปลายยอดนะครับ นี่แต่ลุงผอไม่เคยเห็นลูกมะลิสักทีอันนี้ก็ได้จากการปักชำ นะครับปักชำกิ่งซึ่งอาอ้อได้ปักชำไว้ให้ ส่วนมะลินี่ไม่ได้เป็นไม้พุ่มนะครับ เป็นไม้กึ่งพุ่มกึ่งเถา นะครับเห็นไหมมะลิหอมจรุงใจนะครับ อันนี้อยู่รอบบ้านลุงผอเองนะครับมะลิ นะครับมะลิมะสัง นะครับ มะสัง อันนี้อยู่ บ้านลุงผอ นะครับ อยู่ตระกูลส้มเหมือนกันนะแต่มีน้ำแหลมคมใช้ทำไม้แคระไม้ดัดไม้ประดับ ไม้ตกแต่งใบดัดใบนะครับได้ทนแรงด้วย สังเกตดูว่า พืชที่มีหนามนะครับ ที่มีก้านใบหรือใบเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นหนาม พวกนี้จะทนแรงนะครับเพื่อป้องกันการคายน้ำนั่นเองเพราะว่าพืชจะคายน้ำทางด้านฝ่าใบ อันนี้คือต้นมะสังนะครับซึ่งเอามาจาก บ้านมะค่า อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่สมัย ลุงผอ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ สัก20-30 ปีที่แล้ว นะครับ เกือบ30 ปีที่แล้วนู่นแหละทนมาก แต่ว่าลุงผอคุมไว้ไม่ให้โต นะครับไม่โต อันนี้สามารถที่เอาไปทำไม้แคระไม้ดัด นะครับได้นะครับเขานิยมกัน นะครับต้นมะสัง แล้วก็ยอดเนี่ยกิน กับรากกับอะไรก็ได้นะครับในยอดพวกนี้นะครับยอดพวกนี้ นะยอดพวกนี้ ทีนี้ นะครับต่อไปก็คือมะตูม แต่นี้มันไม่ใช่เป็นมะตูมต้นใหญ่นะครับของเมืองไทยเนี่ยเป็นมะตูมต้นใหญ่ นะครับมะตูมต้นใหญ่ก็ลูกก็เอาไปใช้ แกงใช้ทำอาหารใช้ทำยาสมุนไพร อันนี้มะตูมนะครับเป็นมะตูม ที่กินยอดนะครับ เราจะเอายอดเนี่ยยอดแบบเนี้ยนะครับกินกับน้ำพริกกินกับน้ำแกงกินเป็นผักนะครับ บางคนก็ปลูก ทำเป็นอาชีพได้นะครับ มะตูม เป็นแต่มะตูมกินยอดนะครับต้นนี้เนี่ยดูนี่ ยอดอ่อนมันออกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาออกยอดออกดอกมันจะออกปลายยอดนะครับ มะตูมนี่ออกปลายยอดมะละกอ กินได้นะครับกินได้ก็ใช้มะเหมือนกันนะครับใช้มะเหมือนกัน แต่มะนี่ดูที่ว่ารอบบ้านลุงพอเนี่ยบริเวณบ้านลุงพอเนี่ย มีมะอะไรบ้างนะครับ ก็มะละกอเนี่ยทุกคนก็คงรู้จักนะ เพราะว่า ทำอาหารได้สารพัดนะครับสารพัด ลูก อ่อนก็เอาไปต้มเป็นน้ำจิ้มน้ำพริก หรือกินเป็นผัก หรือทำส้มตำ ลูกสุกก็เป็นอาหารหลากหลายนะครับ บางคนก็สุกเกินไปก็กวนนะครับแต่ที่รู้ก็คือน้องกวางของลุงพอเนี่ยชอบมากแต่ลูกสุก นะครับอันนี้คือมะละกอที่ลุงพอ ขี้เกียจปลูกหลายหนนี่เกือบอีกแล้วถ้าต้นสูงขนาดนี้เอาไม่ถึงตัดยอดนะครับ ตัดยอดเลยแล้วก็หาอะไรคลุมให้มันแตกแล้วก็ปิดไว้สัก2 ต้น 3 ต้นแต่โคนต้นเดียวกัน นะครับลุงพอชอบทำรถประหยัด ลุงพอได้พันธุ์แท้สองต้นเลยนะครับมะละกอ ก็คือพอสูงเกินไปก็ตัดยอดแล้วหาพลาสติกอะไรมาคลุมที่มันแตกเยอะมากแล้วเราปลิดนะครับปลิดแขนงออกไว้สอง นะครับไว้สองหรือสามให้พอดีเพราะฉะนั้นเราจะได้ปลูกทีเดียวเนี่ย โอ้กินไป นะครับ นี่เหมือนนี้ก็ชักสูงแล้ว ไอ้พวกนี้เริ่มสุกลุงบอยก็จะ บั่น นะครับ จะตัดขนาดนี้นะครับจะตัดขนาดนี้ จากโคนมาให้มันแตกอีกให้แตกสองทีนี้เอาสี่ต้น นะครับจะเอาสี่ต้นต่อไปนะครับ หมากเม่านะครับหมากเม่าหรือ มะเม่านะครับมะเม่าหรือหมากเม่า อันนี้เป็น หมากเม่าภาค ซึ่งเป็น ไม้ป่าแถบบ้านลุงบอ นะครับซึ่งเป็น ลูกไม่โตนะครับเป็นลูกเล็กนะครับหมากเม่ามีหลายชนิดนะครับที่ทำไวน์แถวอีสานก็ลูกโต นะครับลูกโตเป็นหมากเม่าที่เขาทำไวน์ลูกโตๆขนาดนิ้วก้อย อันนี้ลูกเล็กมากนะครับถ้าหัวไม่ขีด นะครับ เล็กมาก นี่คือหมากเม่า เป็นหมากเม่าป่า นะครับอันนี้ก็คุณสุนทร นะครับคุณสุนทรลิมเจริญ นำมาฝากนะครับก็พอได้ให้พวกเราได้ศึกษากัน นะครับได้มาเรียนรู้กันในสวนป่ากินได้ของหลวงพ่อนะครับ หมากเม่านะครับหน้านะครับต้นสูงมาก ซึ่ง ข้างขวามือของเราเนี่ย นะครับเป็นที่ ที่มีเจดีย์ที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็นสถานที่ที่ลุงผอ จะสร้าง ก่อสร้างเจดีย์ ใส่พระธาตุนะครับพระธาตุเรืองปรัช นะครับ ซึ่ง ต้นนี้ก็คือเป็นต้นไม้ ที่จะไม่โค่นนะครับเป็นต้นไม้ที่ใหญ่พอสมควรแล้วต้องใช้กล้องอีกตัว ช่วยนะครับ ตัวช่วย อันนี้ก็คือหมากเม่านานะครับหมากเม่านาหรือมะเม่า มะเม่าหรือหมากเม่านา ซึ่งลูกเล็กนะครับลูกเล็ก นะเวลามันสุกมีนกเยอะมาก นะครับ นกเยอะมาก นี่ก็อยู่ หลังบ้านลุงผอไปนิดหนึ่งเยื้องๆนะครับเป็นไม้พุ่มใหญ่นะครับ หมากเม่านาเขาเรียกหมากเม่านา อันนี้ก็มีอยู่พอสมควร ที่แถบบ้านลุงผอนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือบักพร้าว มะพร้าว หรือหมากพร้าวนะครับ มะพร้าว นะ ก็ มีไว้หลายต้นเหมือนกันมีทั้งมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง มะพร้าวน้ำหวานมะพร้าวพวงร้อยที่ทางลุงผอน้องๆลุงผอปลูกกันไว้ หรือว่าสมัย ปู่เนตรย่าผ่องศรีปลูกไว้ย่าอิ่ว นะครับ ต้นนี้ นะครับ เป็นมะพร้าวพันธุ์ดีที่สมัยลุงผอเรียนวิทยาลัยครูอยู่ นะครับเมื่อสักปี 2425ปู่เนตรไปเยี่ยมนะครับที่ตัวเมืองพักอยู่ตัวเมืองนะลุงผอ ก็เอาพันธุ์มานะครับเอาพันธุ์มาปลูก ไว้ที่สวนอาโอมนะครับสวนอาโอมปัจจุบันนะ อยู่ริมน้ำก็เหลือ ทีนี้ลุงผอก็ขยายพันธุ์มาต้นเดิมเนี่ยโดนโค่นทิ้งแล้วนะครับ อายุสัก 3-4 ปีก็เป็นแล้วและเป็นมะพร้าวแกงนะครับต้นนี้เป็นมะพร้าวสำหรับใส่แกง นะครับ จริงๆแล้วบริเวณรอบบ้านลุงผอนี่จะมีมะพร้าวแกงมะพร้าวนกคุ้ม มะพร้าวหมกยาหมกขยะ พวกนี้เป็นมะพร้าวลูกเล็ก มะพร้าวกินน้ำ แล้วมะพร้าวน้ำหอม แล้วที่หน้าบ้านของ อาอ้น ก็ยังมีมะพร้าวกะทิ นะครับซึ่งซื้อเพาะในเยื่อมาปลูกก็ ยังไม่รู้ผลดีว่ามันจะเป็นกะทินะครับมะปรางหวานตอนนี้เป็นมะปรางหวานจริงๆแล้วมะปรางนี่มันมีมะปราง หวานมะปรางเปรี้ยวนะครับ และอีกอันหนึ่งมะปรางเปรี้ยวอีกอันเขาเรียกลูกแก้มเหล้า นะครับลูกแก้มเหล้า ซึ่งบ้านหลวงพ่อก็มีอยู่ข้างท้ายสวนเนี่ยท้ายสวนกินได้เนี่ย นะครับอันนี้คือมะปรางหวานยังไม่เป็นลูกทีนะครับการออกลูกก็เหมือนกับ มะยงพวกเนี้ยนะครับมะยงชิดพวกเนี้ย นะครับ ซึ่งนี่ก็หลวงพ่อเดินมาบริเวณหลังบ้านแล้ว บริเวณที่ ติดกับสวนป่าเรืองปรัชนะครับ นี่ก็คือมะปรางหวานนะครับมะปรางหวาน นะครับมันก็ คล้ายๆกับ มะยงชิดอ่ะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ มะปรางหวาน นอกจากนี้ก็ยังมีมะปรางเปรี้ยวเราเรียกแกล้มเหล้าหรือลูกกาวาง ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นทำท่าจะ หายากเหมือนกันเพราะว่ามันเปรี้ยวคนจะปลูกพวกมะยงชิดมะปราง หวานพวกนี้กันเยอะ นะครับ มะปรางหวานในลูกจะเล็กนะครับมะปรางในลูกแต่ว่ามะปรางเปรี้ยวหรือกาวางหรือแก้มเหล้าในลูกจะโต นะครับบางครั้งนี่เกือบเท่ามะยงชิดเลยแหละ นะครับ พวกมะอีกพวง นะครับ ก็คือมะม่วงหิมพานต์ นะครับมะม่วงหิมพานต์มะม่วงเล็ดล่อ กาหยูกาหยีนะครับมะม่วงกาหยูมะม่วงกาหยี นะครับ นะครับ ที่ตระกูลมะ ที่อยู่แถวบ้านลุงปอนะครับ ซึ่ง อยู่ในพวกเดียวกับมะม่วงนะครับกับถั่ว ตระกูลถั่ว จำไม่ได้แล้วถั่วอะไรสักอย่าง ที่เขา มะม่วงหิมพานต์ก็เลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เลยกินคล้ายๆถั่ว นะครับก็มาบริโภค ซึ่ง การออกดอกนะครับ การออกดอกก็ออกปลายยอดนะครับปลายยอด นอกจากกินลูก กินเมล็ด นะครับยอดก็กินเป็นผักได้นะครับ ยอดอ่อน ยอดอ่อนก็กินเป็นผักได้มะม่วงหิมพานต์นะครับ เป็น พวกมะอีกพวกหนึ่ง ครับมะม่วงหิมพานต์ นะครับก็ ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนนี้ เอามากินเป็นผักได้เลยนะครับเป็นผักได้เลย เฟืองนะครับมะเฟืองอยู่ในมะที่อยู่บริเวณบ้าน รอบๆบ้านในกลุ่มของ ลุงผอน้องๆลุงผอนะครับนี่อยู่บ้านหน้าบ้านอาอ้นนะครับบรรลือศักดิ์เรืองชัยน้องชายคนที่สี่ของลุงผอ นะครับ แต่ต้นนี้เป็น มะเฟืองหวานนะครับมะเฟืองหวาน ซึ่งมะเฟืองนี่มีมะเฟืองเปรี้ยวกับมะเฟืองหวานใช้เป็นอาหารเหมือนกัน ใช้กินสดๆก็ได้ นะครับ ต้นนี้เป็นมะเฟืองหวานดูกำลังออกดอกอยู่ลักษณะการออกดอกนะครับนี่ออกปลายยอดเหมือนกันเห็นไหมปลายกิ่งปลายยอดนะครับ นี่คือดอก ของมะเฟืองนะครับมะเฟืองหวานต้นนี้นะครับหน้าบ้านอาอ้นหรือบรรลือศักดิ์เรืองชัยเรืองครู รัตดาวันเรืองชัย นะครับ ซึ่ง ก็ ลูกหลานลุงผ.อ.ไม่ค่อยจะชอบกินผลไม้สักเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยหล่น นี่ดูน่าเสียดายนะครับมันเป็น นะครับ นี่คือ หล่นโคนนะครับนี่คือลูกของมะเฟืองนะครับตอนนี้เป็นมะเฟืองหวานนะครับจะเป็นภูเป็นกลีบ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้กำลังออกดอกอยู่นะครับ มะเฟือง สังเกตดูนะครับ จะเห็นอะไรครับ ที่ข้างต้นมะเฟืองจะเป็นทุเรียนก้านยาวของ อาอ้น นะครับ อาอ้นหรือบรรลือศักดิ์เรืองชัย นะครับ เดี๋ยวเล็งไว้นะครับ เห็นไหมก้านมันยาวไหมครับก้านมันยาวไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเอ๊ะ มาดูตระกูลมะแล้วทำไมมาออกทุเรียนแล้ว นะครับ อยากให้พวกเราได้เห็นว่ามันก้านมันยาวจริงไหม นะครับ ดูนะครับ ทุเรียนก้านยาวพันก้านยาวมีคนแต่รู้จักแต่หมอนทอง ให้ดูก้านยาวซะหมอนทองก็มีนะครับแต่ไม่ถ่ายแล้วมีเห็นทั่วไป นะครับ พอหันมาข้าง หน้าบ้านอาอ้นนะครับมาเจอมะอีกมะหนึ่งนะครับ มะอีกมะหนึ่ง นะก็คือมะขามรู้จักไหมครับ มะขามก็มีทั้งมะขามเปรี้ยวมะขามหวาน ก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับมะขาม นะครับ นี่ก็คือมะขามนะครับ มะขาม ซึ่ง ก็ ตอนนี้คาดว่าเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ มะขามเปรี้ยวที่ปลูกเมล็ด นะครับ ก็อยู่ทางเข้าบ้านอาอ้นนะครับนี่คือมะขามมะขามใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย นะครับหลากหลายคนรู้จักกันทั่วไป ทั้งมะขามเปรี้ยวมะขามหวานนะครับ ใช้เป็นอาหารใช้ทำเครื่องสำอางใช้ขัดผิวใช้เป็นยาสมุนไพร ยอดก็ต้มส้มทำอาหารอร่อย โอ้มีกันนะครับมะมุด ให้เราดูมะมุดกัน นะครับ มะมุด นี่เป็นต้นเดิมนะครับที่เคยลงคลิปข้างบ้านอาอ้นนะครับมะมุด เป็น มะมุดธรรมดานะต้นนี้แต่รสชาติก็อร่อยอยู่ นะครับ มะมุด อยู่ตระกูลเดียวมะม่วงนะครับ ตระกูลเดียวมะม่วง ซึ่ง ลุงก็ได้ลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ มะมุดนะครับการออกดอกออกผลก็เหมือนมะม่วงรสชาติก็ นะครับ ยังมีผลติดอยู่นะครับยังมีผลติดอยู่ ยังไม่หมดนะครับ ซึ่ง บางคนก็ชอบกินนะครับมะมุดนะครับ ก็ การขยายพันธุ์ต่างๆก็ลุงพอก็พูดไปแล้วโดยเมล็ดบ้างโดยเสียบยอดมา มีลูกหล่นมาอีกแล้วนะครับ ของมะมุด นี่มะมุดหล่นนะครับ มะมุดลูกหล่นนะครับลูกไม่โตเท่าไหร่เป็นมะมุดขนาดกลางนะครับ เป็นมะมุดขนาดกลาง เพราะฉะนั้นคนไม่กินเดี๋ยวน้องกวางจะกินแทน นะครับ <laughs> ลุงบอจะโยนไปน้องกวางดูนะน้องกวางลุงบอดูนะตลอดเลยโยนเอา ดู เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว ให้น้องกวางกินนะครับเอา มะปริงลูกเล็กนะครับมีทั้งเปรี้ยวทั้งอมเปรี้ยวอมหวาน นะครับเหมือนมะปรางแหละแต่ลูกเล็กนะครับมะปริงเนี่ยลูกเล็กลูกดีๆผลเล็ก นะครับเสียดายว่ามันไม่ได้ช่วงฤดูออกลูกก็เลยไม่ได้ดูอยู่ชนิดเดียวกับ มะยงชิดมะยง มะปราง เปรี้ยวมะปรางหวานแห่งนี้ก็คือมะปริงนะครับ มะปริงเม็ดในก็ออกสีม่วง นะครับ เดี๋ยวจะ ใช้วิธีซูมให้ดูนะครับ เหมือนกันเลยแยกแทบไม่ออกถ้าคนไม่รู้จักต้องดูลูกกัน นะครับเป็นไม้ยืนต้นก็ไม่เล็กเหมือนกันนะครับไม่เล็กเหมือนกัน ปลูกนี่ใบไม่ค่อยผลัดนะครับมะปริงนะครับมีทั้งมะปริงเปรี้ยวมะปริงหวาน นะครับอมเปรี้ยวหวาน นะคิดว่าพอสมควรแล้วนะครับ พอสมควรแล้ว ก็ยังมีอีกหลายชนิดนะครับแต่ว่ามันต้องบุกเข้าไปในป่า นี่ก็หลายชนิดแล้วนะครับ เป็นต้นไม้ที่เรียกชื่อว่ามะ นะครับ มะ บริเวณ บ้านกลุ่มบ้าน เรืองชัย นะครับ กลุ่มบ้านเรืองชัยหรือว่าสถานที่สร้างพระธาตุเรืองปรัก กลุ่มบ้านของหลวงพ่อนะครับ ก็มี หลายชนิดมะ นี่ยังไม่ได้ไปถ่ายมะแวงมะอะไรอีกนะมะอึกพวกนี้นะครับ มีนะครับเป็นพวกผักนะมะเวงมะอึก มีเยอะแยะ นะครับ มะเขือพวงอย่างนี้ มะทั้งนั้น นะครับ ซึ่งก็คงจะให้พวกเราได้รู้จักกัน ก็พอสมควรแล้วนะครับ พอสมควรแล้ว ก็ คลิปนี้ ลุงผอก็จบคลิปนำเสนอเรื่องมะ ก่อนนะครับ ก่อน ถ้ามีอะไรดีๆก็จะ เอามา ให้พวกเราได้ดูกัน นะครับ ถ้า ชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์เผื่อแผ่ความรู้ไปให้เพื่อนด้วย นะครับถ้าทำเป็นก็กดติดตามให้ลุงผอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ว่าด้วยมะรอบนะครับรอบบ้านลุงผอหรือรอบความลุงผอกับเมียแก หรือว่าบริเวณสวนป่ากินได้เรืองปรัด ก็จบเพียงแค่นี้ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ